ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับพี่เอกเนาะ พี่เอกเล่นเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok นะครับ อันนี้จะเป็นเกมที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ เป็นเกม mobile นะ ก็ภาพสวยดีนะครับ เห็นโฆษณามาตลอดเลย ก็เลยมาลองเล่นดูนะครับ นี่แต่งตัวได้ด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าจะโดนล็อกอยู่นะครับ เราน่าจะต้องแบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอาจจะต้องเอาตังค์ซื้อหรือไม่ก็ไปเก็บเลเวลแล้วก็ซื้อได้อะไรเงี้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาแป๊บนึงนะครับ มันก็ได้ไม่เท่าไหร่ก็ได้ประมาณเท่านี้ <laughs> อันนี้ดุไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอเลือกเป็นแบบปกติดีกว่า ตาก็มีสีแบบเยอะเนาะ สีเขียวก็สวยดีนะ มันเลือกสีอื่นไม่ได้เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เริ่มเกมเลยละกัน โอเค ก็ไปดูนะครับว่าเกมจะเล่นประมาณไหน
Around. Yes, I'm talking to you.
เหมือนจะให้ทำเป็นพวก quest นะ ครับก็
You must be a reporting novice too, right?
น่าจะรับ quest ทำอะไรบางอย่าง
Come here.
เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนข้ามพวก quest ไปเลยนะ quest นี่ก็คือเหมือนแบบกดตามไปนะครับ แล้วก็ให้รับทำนู่นทำนี่ แล้วก็ลองนั่งอ่านดูก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่ขอข้ามไปเลยมันน่าจะยาวนะ นี่ก็เหมือนกับแนะนำตัวแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับ จากที่พี่เอกพยายามไม่ทำตาม quest นะครับ ก็คือพยายามจะลัดแล้วก็ออกไปเล่นเลยไปตีพวก monster พวกอะไรเลยอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องรับ quest ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เพื่อที่จะให้ได้รับอุปกรณ์สำหรับไปโจมตีด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เอกเพิ่งจะได้รับมีดมานะ แล้วก็ตอนนี้พี่เอกยังจะต้องออกไปนอกเมืองด้วยนะครับ เพื่อทำ quest อันสุดท้ายสำหรับโหมดนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไปในป่านะเอาละ ตอนนี้ โอ้ ตัดเข้ามูวี่ด้วยนะครับ เป็น ไอตัวนี้คือตัวพอลลิงนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของสลามนั่นเอง แต่ว่าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องของชื่อนะ ก็เลยใช้ตัวนี้แทน โห มีราชาด้วย เหมือนเขาไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ทำให้พวกนี้โมโห <laughs> ทำไมเราต้องเดินออกไปอย่างนี้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่เลย เฮ้ยโอ้โห เพิ่งจะตกใจ เอาละ เดี๋ยวจะต้องไปช่วยผู้หญิงคนนี้นะครับ
Aha! It's time for the instructor to show you how it's done.
เจอแล้ว โอ้โหโดนต่อยโดนตี
All right, now, take the dagger in your hands.
ก็จะ ต้องทำการสู้โดยการเอามีดของเรานะครับ เข้ามาโจมตีกับสัตว์ประหลาดพวกนี้เนาะ ทีเดียวตายเลย โอ้โห
These pourings are so
เรียบร้อยนะครับ ได้เพื่อนใหม่มาแล้วนะครับ
Back down! Hit them harder!
เขาบอกว่าให้โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ให้หมดเลย ยังไม่หมดอีกเหรอแต่ว่าพี่เอกไม่เห็นตัวแล้วนะ สงสัยจะขึ้นไม่ทันนะครับ โอเคตีไปเรื่อยก่อนโอ้ยนี่ไงราชาออกมาแล้วนะครับ ท่าทางจะโกรธหนักเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ออกไป
This, you have to evade Hitling Poring's attack.
สู้กับ ราชานะเราก็จะมี skill หลบอะไร ให้ก็ไม่รู้นะครับ
Guy is way stronger than a normal Poring.
แสดงว่าเขาให้ skill เพิ่มมาด้วยนะครับระหว่างที่ทำ quest นะ คือพี่เอกลองเล่นไปตอนแรกอะออกไปตีตัวอะไรก็ตีไม่ได้สักทีนะครับ
Teach you how to retreat.
อันนี้คืออะไรอะ อ๋อมี cooldown ด้วยนะครับ
You don't seem like an evil monster.
แล้วก็อาจารย์ของเราออกมาห้ามนะครับบอกว่ามาตีเด็กนี้ไม่ได้นะ
How are you holding my student?
อ๋อ ฮาโลคือ
Wait, are you coming after me?
วงแหวนที่อยู่ข้างบนหัวของ เทพนะครับ
For this?
เอ้านี่ไง เขาไปขโมยมาครับ นี่แหละก็เลยทำให้โกรธนะ แล้วก็
You've gone too far. Why won't you listen to reason?
เอา
You want the halo?
โยนคืนให้นะครับ แล้วก็นั่น โดนอีกามาเอาไปอีก โอ้โห คราวนี้ยาวแล้ว ถ้าทางเรื่องจะไม่จบนะครับ โอ้เหมือนราชาเขาจะโมโหแล้วก็ไปแล้วนะครับ บอกว่าให้เราไปตามหาไอ้ตัวฮาโลเนี่ยกลับคืนมาให้ได้นะ เดี๋ยวพี่เอกก็จะต้องออกไปช่วยน้องคนนี้ขอตามหานะครับ เขา ชื่อว่าอะไรอะ
You've got to use first aid to save yourself in dangerous situations.
โอเค อ๋อพี่เอกได้ skill ฟื้นฟูด้วยนะครับ เป็น First Aid นะครับ คือมันเป็นเกมที่ต้อง ทำ quest ค่อนข้าง
What happened to the Angeling's halo
เยอะนะครับ ถึงจะเป็นภาษาไทยแต่พี่เอก ก็
Why don't you go ask her if she knows anything?
ว่าระบบ เกมค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะครับ อ๋อผู้หญิงชื่อว่าซีเนียนะครับ แล้วก็คุยกับน้องเขา แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องไป ต่อสู้ด้วยกันนะครับ ตามหลักการของเกมที่แบบเป็นเกมแบบแนวนี้เนาะ เกม mmorpg นะครับ โอเค เดี๋ยวลองตัดไปตอนที่เราออกไปสู้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
So, about the halo. I'm counting on you.
เอาแล้วพี่เอกมาถึงป่าทางใต้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเถาวัลย์อยู่ เราต้องปีนขึ้นมานะ เพื่อไปตามหาของนะครับ นี่เลย ตามรอยของขนนก ขนอีกาสีดำมานะครับ มาเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะ มีรังอยู่ครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน ค้นนะครับ เรียบร้อยนี่ เป็นวงแหวน บนหัวของแอนเจลิงนะครับ เอาละ เดี๋ยวก็ปีนกลับลงไปนะ คืออีกาเนี่ยมักจะชอบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบของที่มันแวววาวนะครับ
Who says girls can't become...
เช่นพวกช้อนสแตนเลสอะไรพวกเนี้ยเนาะ ฝาห่วง
The Angeling should be somewhere around the Poring Ruins.
หรือ ไอเนี่ยครับฝาน้ำ อัดลม อะไรพวกเนี้ยที่เป็นเงาๆอ่ะพวกนี้เขาจะชอบ
It's up to you to retrieve the halo.
แล้วก็จะเอาเก็บไปที่หลังนะครับ ระบบนี้นะครับจะมีให้อัพค่า stat ด้วยนะ แต่ว่าพี่เอกก็จะอัพตามค่าแนะนำไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องอัพอะไรมั่งนะ เอาละเดี๋ยว เราจะต้องวิ่งไปที่โบราณสถานเก่าแก่นะครับ หรือไปที่รูนนั่นเอง แล้วก็ เอาวงแหวนเนี่ยไปคืนให้กับแองเจลิงนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลกันมากนะครับ ห่างกันนิดเดียวเองนะ เอาละมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นซากโบราณสถานเก่านะครับ ก็ไม่ค่อยโบราณเท่าไหร่ มีรูปของแองเจลิน ตั้งอยู่นะครับ เป็นรูปปั้นเนาะ แล้วก็พี่เอก อะไรอะ มีแสงนะครับ แสงเปล่งประกายขึ้นมาเป็นออร่า โอเค เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างนะครับ มีแผ่นดินไหวด้วย โอ้โห อ้าว เราอัญเชิญแองเจลิงออกมานะครับ เนี่ยมีปีกด้วยอ่ะ ตัวเบลเลอร์เลย อย่างเท่อะ อ๋อ ก็คือเราเอาไอตัวฮาโลนะครับ หรือว่าวงแหวนเนี่ยมาคืนให้กับแองเจลิงเขานั่นเองเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะส่งมอบให้นะครับ เรียบร้อย มีวงแหวนปกติแล้ว ค่อยกลายเป็น แองเจลิงหน่อยนะครับ จะมีแค่แบบ มีแค่ปีกแล้วมาเด้งดึงๆอย่างเดียวนี่มันก็ไม่ใช่เนาะ เอาละ
Here, you can borrow my mount.
ถ้าทาง
Ride it and you'll get back to the amusement park next
เราจะได้รับ quest ใหม่จากแองเจ ลิงนะครับคือมันจะเป็น quest แบบต่อต่อต่อกันไปอะ ถ้า ใครชอบแบบแนวนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะ ทั้ง2ระบบนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อันนี้ไม่มีค่าโฆษณานะ พอดีพี่เอกเห็นมันสวยดีเลยเข้ามาเล่นนะครับ อ๋อ พี่เอกได้สัตว์เลี้ยงด้วยนี่ ได้พอลลิงมานะครับ พี่เอกสามารถจับพอลลิงเนี่ย น่าจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่ขี่ได้ด้วยนะ นี่ไง สัตว์ขี่ เฮ้ยเท่อะเฮ้ยมี drop ให้ด้วยให้2ตัวเลยอะ โอ้โห อ่ะ ลองดูที่มันเป็นยังไง เฮ้ย เท่อะ โอ้โห ดูดิ ดึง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  ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเกมแนวนี้เนาะ พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อก่อนมันเป็นเกมที่ดังมากขนาดไหนนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่า พัฒนามาได้เยอะมากนะ พี่เอกเคยเห็นในโฆษณาที่มีคุณป้าคนหนึ่งอะครับ ที่เขาแบบ เล่นเกมแนวแนวเนี้ยใช่ไหม ชื่อเดียวกันเลย แต่ว่ามันเป็นเกมบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยลองเข้ามาดูซิว่า เอ้ย มันตกลงมัน สนุกจริงไหม ถ้าใครชอบแนว quest นะครับ แล้วก็อยากผจญภัยในโลกแปลกๆ แฟนตาซีเนี่ย สำหรับเกมนี้พี่เอกว่าดีเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแนว quest นะครับ ชอบเล่นฟาร์มหรือเล่นเกมเอาตัวรอดนี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เข้ามาเล่นสนุกๆกันดูนะครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย